พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดท ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ ผ้านะพี่ด้านหน้าจะแต่งลูกไม้เนื้อแบบนี้นะคะ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่แล้วก็มีซับในตรงเนื้อลูกไม้ให้อย่างดีนะคะ พี่งานป้ายอย่างดีงานเป็นคอปกนะคะ พี่และกระดุมมุกนะสีเดียวกับตัวลูกไม้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ผ้าลินินผสมฝ้ายนะ ผ้าตัวแพงเลยค่ะ พี่ด้านหลังผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ และมีซับในตรงเนื้อลูกไม้ให้อย่างดีค่ะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วนะ งานเป็นชุดเดทนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยทรงสวยๆเป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้เลยค่ะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะ ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นตัวนี้เป็นโปรให้นะจาก 279 แล้วถูกแล้ว ตัวนี้ลดให้เหลือ 259 อีก พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไปตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะ ตัวนี้จะเป็นแดงเข้มนะคะ พี่ สีต่อไปนะพี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ ต่อไปนะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะลายสวยมากๆตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ถ้ารับพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ มันจะเป็นหรือว่าจะเรียกเขียวมินก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเขียวอมฟ้านะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่รักตัวนี้พี่พิมพ์ว่าส้มชานะคะ พี่ดูเนื้อลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้พี่แค่259เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะ ผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายและลูกไม้สวยๆแบบนี้เลย ให้พี่แค่259เท่านั้นค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ ตัวนี้จะเป็นส้มชานะ สีนี้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ ตัวนี้คล้ายๆมันจะเป็นแบบเหมือนเขียวมิ้นท์ลูกค้าจะเรียกเขียวมิ้นท์ก็ได้ตัวนี้ ต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ พี่ดูนะดำขายดีอยู่แล้วนะ และกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดสีเดียวกับตัวลูกไม้เลย และสีสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นแดงเลือดหมูนะคะ พี่ให้พี่พิเศษแค่259เท่านั้นตัวนี้ต้องกดเลยลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะ